เรามีการพูดถึงรถยนต์ อี วี มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าปมที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับในวงการรถยนต์ทั่วโลกเลยก็คือการโกงผลการทดสอบรถยนต์นั่นเองนะครับ ที่ส่งไปให้อย่างหน่วยงานส่วนกลางของทางรัฐบาล ยกตัวอย่างเช่นทางฝั่งของญี่ปุ่นนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางไดฮัทสุบริษัทลูกของทางโตโยต้าเองเริ่มที่จะได้รับผลกระทบอย่างหนักแล้วนะครับ เพราะว่ามีการปิดโรงงานรวมทั้งมีการจ้างพนักงานออกด้วยเช่นกัน เป็นอย่างไรติดตามรับชมได้จากคลิปนี้ครับ พูดถึงไดฮัทสุเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริษัทลูกของทางโตโยต้าปกติเนี่ยแบรนด์รถยนต์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการควบรวมกันอย่างแบรนด์ใหญ่อย่างทางโตโยต้าเองเนี่ยที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งทั่วโลกแม้ว่าจะถูกแย่งส่วนแบ่งจากรถยนต์ อี วี จากตลาดจีนมาค่อนข้างที่จะพอสมควรเนี่ยนะครับแต่ก็ยังรักษาเบอร์หนึ่งไว้ได้ แต่ว่าเรื่องของ เอ่อ market share ในตลาดที่ถูกแย่งไปเนี่ยต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของการโกงผลการทดสอบของบริษัทลูก จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่บริษัทเดียวที่เจอปัญหานะครับ หลายบริษัท car maker ก็เจอปัญหาในลักษณะเดียวกัน แต่วันนี้จะมาพูดถึงทางฝั่งของไดฮัทสุนั่นเองนะครับ โดยทางสำนักข่าวเกียวโดรายงานว่าบริษัทไดฮัทสุมอเตอร์ได้ประกาศระงับการผลิตทั้งหมดในประเทศญี่ปุ่นลงชั่วคราวครับแล้วก็ยังไม่มีการเปิดเผยกำหนดการที่แน่ชัดว่าจะกลับมาเริ่มผลิตอีกครั้งเมื่อไหร่หลังจากที่ทางบริษัทเนี่ยครับเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงผลการทดสอบรถจนถูกทางการญี่ปุ่นเข้าตรวจสอบ แล้วก็ลามไปถึงบริษัทแม่อย่างทางโตโยต้ามอเตอร์ที่ต้องระงับการส่งออกรถยนต์ หก รุ่นมาอย่างกลุ่มประเทศอาเซียนรวมถึงไทยด้วยเช่นกันนะครับโดยไดฮัทสุได้ประกาศระงับการผลิตที่โรงงานในจังหวัดโอซาก้าซึ่งเป็นสถานที่ผลิตรถยนต์ขนาดเล็กรุ่นโคเพนแล้วก็เป็นโรงงานแห่งสุดท้ายจากทั้งหมด สี่ แห่งที่ประกาศระงับการผลิตในที่สุดนั่นเองนะครับ โดยคาดว่าจะระงับการผลิตไปจนถึงปลายเดือนมกราคมปีหน้าเป็นอย่างน้อยปี หกเจ็ด โดยการดำเนินการครั้งนี้คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อบริษัทซัพพลายเออร์ บริษัทซัพพลายเออร์คือใครก็คือบริษัทที่ทำการผลิตชิ้นส่วนให้กับทาง car maker นะครับ ซึ่งซัพพลายเออร์เนี่ยมีมากถึงกว่าประมาณ แปดพัน รายที่ได้รับผลกระทบขณะที่ก่อนหน้านี้ไดฮัทสุประกาศว่าจะดำเนินการชดเชยให้กับบริษัทซัพพลายเออร์ สี่ร้อยยี่สิบสาม รายในประเทศที่มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจกันโดยตรงกับโรงงานผลิตในญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ โดยไดฮัทสุเนี่ยมีการผลิตรถยนต์ขนาดเล็กอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คันต่อวันในญี่ปุ่น แล้วก็มีพนักงานในประเทศทั้งหมดราว เก้าพัน คนจากข้อมูลณสิ้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยบริษัทสามารถผลิตรถยนต์ได้ทั้งหมดราวประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น คันในปีงบประมาณที่แล้วนะครับ โดยกระทรวงคมนาคมของญี่ปุ่นได้บุกเข้าค้นสำนักงานใหญ่ของบริษัทในจังหวัดโอซาก้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่ไดฮัทสุยอมรับครับว่ามีการปลอมแปลงผลการทดสอบความปลอดภัยย้อนหลังไปถึงปี สองพันห้า ร้อยสามสิบสอง โดยเรื่องนี้ถูกเปิดเผยเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนครับซึ่งองค์กรอิสระได้ตรวจสอบไดฮัทสุและพบปัญหา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการในรถยนต์ทั้งหมด หกสิบสี่ รุ่นรวมถึงบางรุ่นที่วางจำหน่ายภายใต้แบรนด์โตโยต้าด้วย โดยก่อนหน้านี้ครับไดฮัทสุได้แถลงยอมรับว่ามีการเปลี่ยนแปลงผลการทดสอบการชนในรถของบริษัทซึ่งเกี่ยวข้องกับรถยนต์ แปดหมื่นแปดพัน คันที่ผลิตในไทยและมาเลเซียระหว่างปี หกห้า จนถึงปี หกหก ครับโดยส่วนใหญ่ราว เจ็ดหมื่นหกพัน คันเป็นรถ โตโยต้า ยาริส เอทีฟ ที่ผลิตในไทยเพื่อจำหน่ายในไทยเม็กซิโกและกลุ่มประเทศอ่าวอาหรับและอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คันเป็น โตโยต้า เอ็กซิส ที่ผลิตในมาเลเซียด้วยเช่นกันนะครับนี่ฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า ปกติการทำตลาดในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะใช้แบรนด์แตกต่างกันไปนะครับคือจริงๆแล้วตัวของ Drawing หรือว่าแบบของรถยนต์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งพอมาใช้อีกประเทศหนึ่งนะครับก็บ้านเราเนี่ยก็คือทางโตโยต้านั่นเองเนี่ยนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ด้วยพอสมควรทีนี้หนังสือพิมพ์โยมิอุริรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวครับว่าบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ได้มีการระงับการส่งมอบรถยนต์หกรุ่นในบางประเทศและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งรวมถึงไทยหลังจากที่ไดฮัทสุมอเตอร์ซึ่งเป็นบริษัทในเครือโตโยต้าเผชิญกับเรื่องอื้อฉาวด้านความปลอดภัยนี้นั่นเองนะครับ โดยรถยนต์โตโยต้าหกรุ่นที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้เป็นรถยนต์ที่บริษัทไดฮัทสุมีส่วนร่วมในการพัฒนาซึ่งรวมถึงรุ่นเวลอสแล้วก็อเวนซ่าที่มีการขายในประเทศไทยโดยโตโยต้าได้ระงับการส่งออกมอบรถยนต์เหล่านี้ในไทยอินโดนีเซียมาเลเซียเวียดนามกัมพูชาครับรถยนต์ที่ถูกระงับการส่งมอบในครั้งนี้มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตรถยนต์โตโยต้าในเอเชียแต่จะไม่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อภาพรวมการผลิตของโตโยต้าโดยขณะนี้โตโยต้ากำลังร่วมมือกับหน่วยงานของแต่ละประเทศครับเพื่อหารือเกี่ยวกับการเริ่มกลับมาส่งมอบรถยนต์รุ่นดังกล่าวอีกครั้งในวันข้างหน้านั่นเองนะครับทีนี้ถามว่าฐานการผลิตของโตโยต้าในฝั่งของอาเซียนเนี่ยจริงๆแล้วคือประเทศไหนคือประเทศไทยเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าประเทศไทยก็โตโยต้าก็มีความร่วมมือกันนะครับมีการตั้งฐานการผลิตทั้งศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็โรงงานการผลิตนะครับก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ทางจังหวัดสมุทรปราการนะฮะซึ่งการดำเนินการเนี่ยนะครับมีมาอย่างยาวนานครับพอเจอผลกระทบเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนส่งผลต่อตลาดในบ้านเราด้วยเช่นกันรวมทั้งเวลาเขาผลิตรถยนต์ในบ้านเราเนี่ยนะที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาส่งออกไปยังต่างประเทศนะแล้วแต่ car maker แต่ละที่เนี่ยนะครับแต่แนวทางเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็น Honda หรือว่า Nissan ก็แบบนี้นะฮะผลิตเสร็จปุ๊บส่งออกไปอย่างประเทศที่เขามีการดีลกันไว้นะครับว่าจะส่งรถเหล่านี้เนี่ยไปยังประเทศไหนกันบ้าง Toyota มีการเปิดเผยครับว่าไดฮัทสุผลิตรถยนต์ หนึ่งล้านหนึ่งแสน คันในช่วงของ สิบ เดือนแรกของปีนี้ครับซึ่งเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลิตในโรงงานต่างประเทศขณะเดียวกันไดฮัทสุจำหน่ายรถยนต์ประมาณ หกแสนหกหมื่น คันทั่วโลกในช่วงเวลาเดียวกันก็คิดเป็นสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตภาพรวมทั้งหมดของทางโตโยต้านั่นเองนะครับนี่ฮะความเคลื่อนไหวของวงการรถยนต์ในปีนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของรถยนต์ อี วี ก็นี่ฮะปมฉาวเกี่ยวกับเรื่องโกงผลการทดสอบนั่นเองนะครับที่มีการพูดถึงกันเยอะเลยนะครับ